สวัสดีค่ะ ข่าวดีสำหรับนักสะสมสแตมป์ทุกท่านนะคะ เรามีสแตมป์ทั่วโลกมานำเสนอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอีกค่ะ วันนี้เรามาชมสแตมป์พระรูปของรัชกาลที่เก้านะคะ ชุดที่สองค่ะ ชุด Thailand นะคะ ยายตุ๋ยเอามาให้ชมเท่าที่ยายตุ๋ยมีนะคะ อยู่ในสต็อกค่ะ ชุดที่สองค่ะ ดวงแรกนี่ก็คือห้าสตางค์นะคะ สิบสตางค์ สิบห้าสตางค์ ยี่สิบสตางค์ อันนี้เป็นชุดที่สองนะคะ ต่อจากชุดแรกที่ยายตุ๋ยนำมาเสนอเป็น ชุดสยามนะคะ แล้วก็มาราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ สีแดงค่ะ อันนี้เป็นสแตมป์เก่านะคะ สแตมป์เก่า สแตมป์เก่าที่หายากแล้วค่ะ แล้วก็มาราคา ห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ราคา สองบาทนะคะ ราคา สามบาท แล้วก็ราคา ห้าบาทค่ะ ยายตุ๋ยมีไม่ครบชุดนะคะ อันนี้คือสแตมป์ของรัชกาลที่เก้าค่ะ ชุดที่สองนะคะ ชุด Thailand ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมสแตมป์สวยๆอีกคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ